เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RezerKung นะครับ วันนี้เรามาพบกับติมนะครับ เดี๋ยวติมก็จะไปทำงานกันนะครับผมนะ ติมเนี่ยอยากทำงานไงเพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่มีเงินนะครับนะ ไปเที่ยวกับแบบคิริโตะอะไรก็อายเขานะครับ ต้องให้เขาเลี้ยงนะ ไปทุกคนบ้านเราก็จะไปทำงานกันตรงนี้นะครับ นี่เป็น รถทัวร์นะครับผมเป็นรถทัวร์นำเที่ยวนะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ รถในเมืองก็ติดตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมนะ ตอนนี้คือเวลาก็ 7:30นะครับผมนะ ก็แบบได้เวลางานกันพอดีนะเดี๋ยวก็จะไปทำงานกันนะฮะ นี่โอเค งานก็อยู่จุดหมายข้างหน้าเราเลย แล้วก็เลี้ยวมา โอเคครับ แล้วก็หาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง โอเค ไปเราต้องไปเริ่มจุดสีขาวๆตรงนู้นนะครับ นี่อันนี้เป็นบริษัทของเรานะ บริษัทของเรามีชื่อว่า Dash House Bus Center นะครับผมเป็นBus Center ของเมืองรถทันโตนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเข้างานกันเลยนะครับผมกด E ไปเลยนะ โอเค แล้วเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าจะมีกี่คนนะครับผมกี่ player นะแล้วก็เลือกไปเลยนะครับซึ่งผมก็จะเลือกเป็น normal ไปแล้วก็กด secret ไปนะครับผมนะ ส่วนรถทัวร์นะครับผมจะเอาเป็น รถเอ้ยอะไรอ๋อไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอเลือกรถทัวร์ก่อนนะครับ
2 hours later.
โอเคครั้งนี้แหละ สีเหลืองแป๊ดแป๊ดเลยนะคุณนะโอ้โห มาแล้วก็ Secret Force อะไรสักอย่างนึงแหละครับผมแล้วก็กด Start Mission ไปเลยนะไป โอเคตอนนี้ก็ได้ทำการเลือกตั๋วไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรับคนกันเลยนี่ปาแล้วก็มาจุดสีเหลืองนี่นะครับโอ้โหคนเขานั่งรอกันเต็มเลยฮะได้คนเปล่า อ๋อนี่ไงคน โอเคครับเจ๊ขึ้นมาเลย โอเค ไปเลยครับโอ้โหเอ้าเจ๊วาร์ปได้เฉยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม <laughs> โอ้โหเจ๊วาร์ปได้โอ้ไม่ต้องข้ามไปดงไฟแดงอะไรนะทุกคน ว่าอะ ใครบีบแต่วะ ฮะตกใจหมด โอเคครับขึ้นมาเลยครับ เรามีสองพ่อนอนนี้นะครับผมคือโอ้เอาเดินดีๆครับเดินดีๆ โอ้เดินชนเจ๊แล้วนั่น <laughs> โอ้โหเดินไม่ดูตามมาตราเรือเลยนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราก็จะไปที่ต่อไปนะครับนะโอ้โหแบบที่แบบใกล้ๆเองนะไม่ถึง10ไมล์นะไม่รู้จะมีที่นั่งรถเมล์อะไรเยอะขนาดนั้นนะโอ้โห รถซันโตนี่เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญนะครับผม เฮ้ยใครมาบีบแต่เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคขึ้นมาเลยครับคุณผู้หญิง โอเคเจ๊ก็ลงมาโอ้โห แค่นี้เองทำไมไม่เดินมาวะนอกทุกคนเนาะ โบกแท็กซี่ก็ได้ทุกคน ไม่เห็นจะเป็นต้องมา
Don't believe that.
บ่นอะไร นะไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกแท็กซี่อะไรมา เล่นกันแบบชิวๆไปเลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มา adventure อะไรกันสักโอ้โหมีรถเมล์เหมือนเราด้วยนะ แล้วก็ลงทางด่วนเลยนะครับโอเค แล้วโอ้โหทำไม FPS มันรั่วขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหสงสัยแบบถ้าจะอันนี้ซะหน่อยนะวันมอนมาถ้าจะแบบ กินแรมกินสเปคอะไรนะครับผมใครที่คอมไม่แรงก็อย่าไปหาโหลดมาเล่นนะครับ โอ้โห รถก็ติดกันโอ้เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้า โอ้โห ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลย บ่นอะไรกันก็ไม่รู้นะ ดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งสิโอ้โหสมจริงมากเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปรับผู้โดยสารอีกกันเช่นเคยป่ะในเมืองหลวงก็นี่อากาศก็ร้อนใช้ได้แล้วนะตอนเช้านี่ก็ร้อนนะครับผมโอ้โห อุณหภูมิน่าจะประมาณ 40-50 องศานะครับนะ ถึง 40 ไหมวะประมาณ 36-37 นะครับในช่วงหน้าร้อนนี้นะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะ ทุกคนเขาเป็นห่วงนะครับผมเราต้องเป็นห่วงตัวเองกันด้วยนะ มาดูรถคันนู้นดิแช่เลนขวาซิ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้โห โคตรแซดอ่ะโคตรซิ่งโคตรแซดอ่ะไปนู่นแล้วอ่ะพี่จะซิ่งอะไรกันนักหนาฮะ พี่จะรีบไปขี้เหรอพี่ปวดขี้เหรอครับโอ้โห ถ้าเจ้าคุณเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวไปทางขวานะครับ แล้วก็จะมี ที่ขนส่งไม่ใช่แบบเป็นที่นั่งรอรถเมล์นะครับผม นะรถเมล์คันนั้นก็มานะครับผมนะ โอเค เบอร์อะไรเนี่ยอ๋อเบอร์3ครับเบอร์3เอ้ย ตกใจหมดโอ้โห โอ้โอ้โห โทษนะพี่โทษนะพี่ ใครอะขึ้นมาเลยอย่าขึ้นมาเลยอะไรเข้ามาครับอะไรเข้ามา โอเคคุณผู้หญิงครับโอ้โหมากันเป็นแก๊งเลยนะ เห็นแล้วคิดถึงแก๊งกิริโตะอะไรพวกนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวว่างๆก็จะกลับไปเล่นนะครับไป เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองไม่ไกลไม่ไกลมาก โอเคแล้วตอนนี้4/4คืออะไรไม่รู้นะครับ station เหรอ แบบที่แบบรับคนไงรับส่งคนนะครับเป็น station 4/4ก็เหลืออีกประมาณ10ที่นะครับนะโอ้โห ประมาณทั้ง10ที่โอ้โอ้โอ้เช็ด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  ไปเลยครับพี่ไปเลยครับ ไม่อยู่ก็อยู่นะเมืองเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับโอ้โห นั่น ใครมันมาบีบแตรอีกละ ฮะโดนใครบีบแตรฮะ เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับแม่งเลยนะบีบแตร โอเคลงเลยครับ โอเคโอ้โหเฮ้ยคนขึ้นเยอะขึ้นจริงๆนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคนเราเอารวยเลยอะตอนนี้ได้50เหรียญแล้วครับผม50 บาทแล้วนะ โอเคไปเลยตื้อตื้อตื้อ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้เลยโอ้ชิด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 เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ใจเย็นครับผู้โดยสารพอดีเราผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เราพยายามปรับให้ อุ้ย โอ้ my god โอเคพี่เขาไม่เป็นไรมากนะครับ ตะกี้คือพี่เขาอาจจะสะดุดขี้โมนะครับผม <laughs> ก็เป็นไปตามกรรมนะครับ โอเค เรียกเข้ามาครับใครจะลงใครจะขึ้นนะครับ โอ้โหเดินชิวกันมากเลยนะเดินชิวกันมากเลย มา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 โอ้คนลงรัวๆเลยนะจังหวะนี้ นะครับนะครับ เดี๋ยวอย่าแยกกันขึ้นเดี๋ยวตกรถ ตกรถเดี๋ยวตกรถนะ เชื่อว่าขึ้นรถไม่ทันนะครับผมตกจากรถนี่แหละแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับโอ้โห ปกติที่เราก็ต้องขึ้นดีนะครับผมนะถ้าขึ้นไม่ดีเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทุกคนเราก็ขับกันไปกันต่อนะครับผม จังหวะนี้ช่องยูทูบผมก็ใกล้จะ300 sub ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กันเนาะ จริงๆผมก็ไม่ได้บังคับอะไรนะครับ ถ้าจะมากดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ โอเค โอ้โห วันนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผม คือเอาจริงๆป่ะ ที่มันก็ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลมากอ่ะมันจะเดินมาก็ได้นะครับผมอ่ะขึ้นรถเมล์สายนั้นก็ได้นะ เอาพี่ขึ้นมาดิเฮ้ยพี่ เอ้า เอ้า what the ไม่ต้องสนใจละ เอานั่นนั่นนั่น ตามทันแล้วนั่นโอ้โห นั่นนั่นเอา เสียสติไปแล้วครับผมโอ้โหถึงกับเสียสติเลยนะฮะโดนแบบนี้ก็ไป โดนไม่ใช่เราโดนรถทับอ่ะ โอ้โห แล้วกูมาข้ามมาตรงนี้เนี่ยไม่มีทางยูเทิร์นซะด้วย โอเค แล้วก็รับผู้โดยสารนะครับเป็นคนลุงนะครับผมคุณลุงนะ คุณลุงเขาอาจจะไปหาหลานก็ได้นะครับผม นี่ก็มารถเมล์สายนี้นะครับแต่อย่าไปหาขึ้นรถเมล์สาย8เชียวนะครับผมนะ โอ้โหจอดตรงนี้เลยเหรอ แล้วข้างหลังเขาจะทำไงเนี่ยเร็วครับรีบลงครับรีบลงครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอเค แล้วก็จะไปที่ต่อไปนะครับ โอ้โห มา โอ้ทุกคนวันนี้ก็ทำงานอยู่อะไรนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับวันที่ผมถ่ายคลิปนะคนเขาก็กลับบ้านกลับช่องกันนะครับนะ บางคนเขามีธุระนะครับผมก็ต้องไปทำธุระนะอาจจะคนบนรถนี้นะครับเขาก็มีธุระของเขานะฮะ โอเค แล้วก็ลงไปเลยเอาเจ๊เอาเกือบชนรถไม่นั่นอ่ะโอ้โหไม่ดูทางก็เลยนะ ไม่ดูทางซะเลยไอ้แล้วก็ฝ่าไฟแดงทุกไฟแดงด้วยอะดินะเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้ว แล้วตอนนี้แบบจะได้แบบ100 เหรียญแล้วนะจะได้100 บาทแล้วนะตอนนี้ได้80 บาทนะครับ เราก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ เงินเยอะๆให้แบบทีมอะมีแบบเงินพอกินพอใช้นะครับนะทุกวันนี้ก็กินมาม่า6 บาทอยู่นะครับนะเอ๊ะทีมเขาก็ไม่ค่อยจะรวยอะไรมากหรอกครับถ้าแบบเขาไม่มีปัญญาจริงๆอะเดี๋ยวพวกคิริโตะพวกเพื่อนอะไรเขาก็จะจ่ายให้นะครับเออแค่การที่เราไปเพื่อนกันเนาะคิริโตะก็จะจ่ายให้นะครับผม ไปเลยครับไปเลยแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาเล็กน้อยนะฮะ นี่จุดเหลืองนี่จะมีรถประจำทางอะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเจ้าหนู เจ้าหนูขึ้นมาเลยโอเคเจ๊คนนี้ก็ลง พ่อหนุ่มแล้วใครเดินติดอะไรตรงนั้นอ่ะโอ้โหน่าจะติดบั๊กกินแล้วนะ ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมปิดประตูเฮ้ยลืมปิดประตูโอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะเราลืมผู้โดยสารเหรอ โอ้ห้องแมปอ่ะ มาเร็วๆขึ้นมา โอ้ยรีบขึ้นมาสิเฮ้ยโอ้โห กะว่าจะไม่พูดคำหยาบแล้วนะฮะ ถ้าไม่รีบขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของรถจะด่าเอานะฮะ ไปเลยไปเลย วันนี้แล้วก็ต้องชิวๆนะฮะเราจะไม่สร้างเวรสร้างกรรมอะไรเพราะว่าเราต้องเป็นคนดี1วันนะฮะบริการลูกค้าอย่างเต็มใจเต็มระบบมีคุณภาพมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีศักยภาพที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบ ติมแบบโอ้โห แล้วดู <laughs> ดูหน้าติมดิติมอยากจะทำงานนี้ไหมเนี่ย นะอุโมงค์นี้ก็สมจริงไปโอ้โหรถโค้กรถโค้ก รถโค้กโน่นโน่นโน่นรถโค้ก นะ
2 hours later.
เอ๊ะคนนี้เขาลงแล้วก็พี่หมวกจะขึ้นใช่ไหมเนี่ย พี่หมวกกับเจ๊คนนั้นอ่ะโอเคพี่หมวกขึ้นนะพี่หมวกขึ้นโอเคลุงหนวดลุงหนวดก็ขึ้นนะครับผมลุงมีหนวดอ่ะ เอาเจ๊เจ๊เอาเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เอา <laughs> โอ้โหดูประตูดิตะกี้มันบั๊กแล้วฮะโอ้โห เจ๊เขาปล่อยพลังใส่ประตูบ้าเหรอเนี่ยประตูบั๊กเลยอย่างตะกี้อ่ะ อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เจ๊อาจจะเป็นเวทมนต์แบบนักเวทอะไรแม่มดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ใจเย็นครับใจเย็นข้ามเลย เอ้าไม่ข้ามอ่ะ อุตส่าห์หยุดให้ละ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเองรถกลับเลยเหรอ โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ3ที่แล้วก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะวันนี้จะเป็นวันหยุดหรือเปล่าไม่รู้นะในเมืองลอสซานโตสอะถ้าเราแบบดูในนาฬิกาของมือถือแล้วนะ นี่ไงบอกแล้วไงวันเสาร์ แล้วเสาร์คนเขาก็แบบไม่ค่อยจะไปทำงานไงวันเนี้ย วันที่เป็นวันหยุดนะฮะ คนเขาก็อาจจะพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวกัน นะเราไม่ว่ากัน โอเคโอ้โหมีรถสปอร์ตด้วยวะนั่นอ่ะ โคตรจ้าบเลย อยากให้ตีมีรถสปอร์ตบ้างจัง แล้วใครมาชนหลังอ่ะตะกี้รู้สึกได้เลยนะ ไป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  โอเคแล้วก็ ลอดอุโมงค์มาตรงนี้นะเฮ้ยเอาจริงๆปะเมืองลอสซานโตสมันก็แบบเจริญเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ มีตึกอะไรมากมายมีภูเขาอะไรล้อมรอบนะฮะเป็นเมืองที่ครบพอดีนะมีทั้งทะเลทั้งภูเขาทั้งหุบเขาทั้งเทือกเขามีเมืองมีอะไรเจริญหมดแล้วนะฮะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นเมืองหลวงนะฮะ นั่นแหละ ฮะเอ้ย โอ้โหตกใจอีกแล้วใครมาทำให้ตกใจเนี่ยเจ๊คนนี้จะขึ้นเป้า สวัสดีครับเจ๊สวัสดีฮะ ขึ้นมาเลยฮะ เฮ้ยเจ๊ขึ้นมาดิเฮ้ยข้ามหลัง เอาฝาแฝดกัน โอ้โห โอ้โหเจ๊เจ๊ไม่ขึ้นน่ะเขาเบียดเจ๊แล้วนะ เนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้เขายังขึ้นเลย โอ้จะมาไหม จะมาไหมเอ้ยกว่าจะมาเนี่ยดูคันหลัง นู่นน่ะดูคันหลังนู่นน่ะเขาจะแซงกันแล้วน่ะ โอ้โห ช้าก็ช้านะฮะ ชีวิตจริงอย่าหาทำแบบนี้นะ ช้ามากเลยนะผมโอ้โหไม่ได้มีเวลามาทำมาหาแดกอะไรขนาดนั้น โอเคแล้วก็จอดตรงนี้อะไร ขึ้นมาเลยหาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มขึ้นมาเลย โอเค ผู้หญิงคนนี้ลงฮะ แล้วก็คุณป้าก็ขึ้นนะโอ้โหคุณป้าเดินติดเอ้าเฮ้ยค่อยๆค่อยๆดิเฮ้ย เหลือใครเนี่ยมันมีลูกสองคนขึ้นอยู่เลย เอ้ามึงก็ขึ้นมาสิเฮ้ย นั่นโอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ โอเคทุกคนเหลือที่สุดท้ายแล้วนะแล้วก็จะครบ station ที่เราจะทำแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มาจอดตรงนี้เลย ไป ลงเลยโอเคครับสำเร็จแล้วได้เงินมา135 บาทเอ้ย135 เหรียญนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณกี่บาทวะ ประมาณ โอ้ก็เยอะอยู่นะ500-600นู่นนะทุกคน ไม่รู้ดีผมอาจจะคำนวณผิดไปได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเขาไม่ลงกันเหรอ ลงดีเฮ้ย ลงดีลงนี่ ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องลงนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวติมก็จะเอาลงไปที่ร้านแล้วโทรหาแบบให้คนงานทีมงานเขามารับรถนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
What's the rush?
เนียนเลยนะเนียนเลยนะโอ้จะขับรถไปไหน ตีมีปืนนะเว้ย มา ลงมาไหม ลงมาไหม ลงมาไหมลุง ไม่ลุงขาดสติไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ลงมา โอ้โดนแรงมันสนใจมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะหาบริษัทของเราเลยนะครับฮัลโหลครับพอดี นายติมได้ทำการขนส่งคนไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเวลาครึ่งนะฮะติมก็ทำการส่งของประมาณ8:30แล้วนะฮะบริษัทก็มาออโรด้านะที่พรีเมียม พรีเมียมดีล็อกมอโตสปอร์ตนะฮะนี่ก็รถก็จอดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะโทรหาให้คิริโตะมารับนะฮะ เอ้ยไม่จำเป็นต้องคิริโตะเอานกตีดีกว่าเพราะคิริโตะเขาก็แบบอยู่บ้านสบายๆไงก็เก็บขี้เกียจไปกวนเขานะฮะ โอ้ฮัลโหลฮัลโหลน้องติ๊กมารับหน่อยอยู่ที่ข้างๆร้านมอเตอร์สปอร์ตอะ ในเมือง อ๋อโอเคโอเคได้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 โอเคฮะเดี๋ยวน้องติ๊กก็จะมารับเราแล้วนะฮะ
2 hours later.
โอเคฮะจังหวะนี้ติ๊กก็มารับแล้วนะฮะนี่กับรถ Dodge Charger นะครับผมนะถ้าใครอยากให้ผมรีวิว mod นี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะฮะแล้วทำไมตีไม่ได้ข้างหลังวะเนี่ยโอ้โห พาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวอร่อยอร่อยกินกันนะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม คือน้องติ๊กก็รวยนะครับผมรวยแต่รวยไม่เท่าคิริโตะนะเพราะคิริโตะเนี่ยมาถูกหวย คือทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังประวัติคิริโตะไงคือเขามาจากต่างโลกนะครับผมเขาหลุดมาจากเกมเนาะแล้วเขาก็มาอยู่ในโลกลอซันโตนี่แหละแล้วเขาก็บังเอิญนะครับไปเห็นหวยตกข้างทางพอดีแล้วเขาก็มาหยิบขึ้นมานะครับ3ใบแล้วเขาก็ถูกหวยเลยครับผม16 ล้าน ที่ถูกหวยหลายสิบล้านเลยนะฮะโอ้โหผู้ใจป๋าแล้วก็มีเพื่อนฝูงมากมายนะที่หลุดมาจากจักรวาลนะว่าติมเหมือนกันนะติมก็มาจากจักรวาลHXH นะครับผมนะ ส่วนทีฟ่าก็หลุดมาจาก Final Fantasy นะครับผมเอ๊ะ Final Fantasy ภาค7นะครับผมทีฟ่านะ แล้วก็น็อกติ๊กก็หลุดมาจาก Final Fantasy เหมือนกันนะภาคอะไรวะ ภาค15หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะก็ถ้าผมผิดก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม ส่วน ใครอีกคนนะ เราเล่าไปแล้วใช่ไหมคิริโตะทีฟ่าน็อกติ๊ก แล้วก็ติม ก็ครบแล้วไงนั่นแหละ ก็มีประมาณนี้เลยฮะส่วนประวัติตัวละครในจักรวาลนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งเหมาะๆกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหนดีไงก็มาโรงหนังนะฮะมาเดี๋ยวเราก็จะพาติมไปกินข้าวในโรงหนังกันนะฮะ โอเค แล้วก็เข้าไปในโรงหนังกันเลยนะโอ้โหเดี๋ยวซื้อน้ำกินก่อนซื้อน้ำกินก่อน หิวแบบนี้โอ้โหไม่มีเงินไม่มีเงินสภาพ ทุกคน นอตตี้คือไม่มีเงินจริงๆด้วยนะ เอาเป็นว่าแบบมาเดินเที่ยวเล่นตรงนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวยืมเงินติมซื้อดีกว่านะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ EP นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ